บันทึกความทรงจำไร่ปางเพชรเรามีโอกาสได้ต้อนรับท่านผอ.สมศักดิ์สัจจพันธ์ผู้อำนวยการกรมที่ดินเพชรบุรี พวกเราดีใจกันมากๆเลยค่ะ ที่ท่านลงพื้นที่มาดูแปลงเกษตรผสมผสานเล็กๆของเรา ได้ความรู้แบบจัดหนักจัดเต็มแน่น ๆ กันเลยค่ะทุกคน ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้แถมยังได้คำแนะนำดีๆ จากเขามากมายเลยนะคะ ยอมรับเลยว่าการทำเกษตร ต่อให้ลงมือทำมานานมากแค่ไหน ก็เป็นเรื่องที่เรียนแล้วเรียนอีกเรียนไม่จบอยู่ดีค่ะ ยังต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆเลย เวลาที่มีคนเก่งๆมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้และแนวทางในการทำเกษตร พวกเราจะดีใจกันมากๆเลยค่ะ เพราะการเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ตรง เป็นอะไรที่ดีสุดๆ นุกเกิดมาในครอบครัวเกษตรกรที่พ่อแม่รักอาชีพนี้สุดๆไปเลยค่ะ เห็นรอยยิ้มหวานๆแบบนี้แล้วชื่นใจค่ะ เมื่อถึงเวลาส่งพี่ๆเขากลับนะคะ เราก็จะใช้ยานพาหนะส่วนตัวค่ะ เรือลำน้อยของเรานั่นเอง การมาไร่ปางเพชรน่าจะเป็นอะไรที่น่าจดจำนะคะ ทั้งสนุกทั้งตื่นเต้น